ก็สวัสดีกันด้วยนะครับบอดี้ นะเราจะมารีวิวนะครับเป็นเพลง การโหลดเพลงนะครับแล้วก็เริ่มแรกแล้วก็เข้า YouTube ไปก่อนครับจะให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ สมมติอยู่ในนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พิมพ์เลย คุณจะเอาเพลง ดีเจร่างเหล็กมา ดี ไม่ไหนกว่า นั่นแหละดี เจ ร่างเหล็กนะครับ สมมติจะเอาเพลงนี้ใช่ไหม ก็ copy URL ของ อันนี้ครับของอันนี้ ของภาพนี้นะครับ ที่แรกมันจะ ทำเถอะที่นี่มันจะไม่ให้แบบนี้แล้วกด คอนวีเลยนะครับแล้วกดอันนี้นะครับ แล้วกดอันนี้เลย เราให้มันดาวน์โหลดนะครับ เรากดติ๊กดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะได้นะครับแบบนี้เลย นะครับจะได้เมามันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ แค่นี้สวัสดีครับ แทนแทนแน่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 น